สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ข้าวจี่อิหยังว้ากันนะจ๊ะทุกคน
วันนี้ข้าวจี่เหรอ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเหรอ ข้าวจี่ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะพี่ๆ พรุ่งนี้ข้าวจี่จะไปว่ายน้ำนะครับ พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดทาง Facebook นะครับ พี่จีจะว่ายน้ำท่าไหนอะ พี่จี พี่จีจะว่ายน้ำท่าไหนอะ บอกป้าหน่อยดิ เฮ้ยท่าใดกับบ่ฮู้คือดิ คือดิดักจมไปเลยเนาะ อืมจี้ก็ว่าจี้จี้ว่ายน้ำบ่เป็นดอกเนี่ย
เอ้ยอ้ายก็ว่าอ้ายสิว่ายน้ำบ่เป็นคือกันล่ะเนาะ แต่ตอนที่บ่ได้ไปว่ายน้ำก็ยังเล่นน้ำแบบว่าเล่นน้ำได้อยู่เดะ แต่ไปเจอสระว่ายน้ำจักสิกล้าลงหรือเปล่าเอ้ยเซ็งเดะ
เฮ้ยคัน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 ขาดิคันขาดิเฮ้ยมันไปว่ายน้ำแล้วเฮ้ยคือตื่นเต้นเลยวะ ว่ายน้ำครั้งแรกในชีวิตในชีวิตเลย ในชีวิตของเขาจีเลยตั้งแต่เกิดมาจะได้ไปว่ายน้ำครั้งแรกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องก็กดติดตามไว้นะเด้อค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจะได้บ่พลาดคลิป คลิปดีๆของเขาจีนะครับ
เอาพี่จี ข้าวจี เมื่อวานพูด หน่อยสิว่าทำไมถึงฉี่ใส่ที่นอนป๊าป๊า
ให้กับตะกี้อยากจองที่นอนป๊าป๊าไว้ชื่อๆอ่ะ จองไว้แบบว่าบ่ให้แผนขึ้นไปเป็นเจ้าของให้ป๊าป๊าเป็นเจ้าของเองให้ ที่กันเลยจัดการเหนียวใช้ที่นอนป๊าป๊าเลยแล้วก็กัดผ่าผ่าผ่าห้องผ่าห้องเตียงป๊าป๊าพร้อม แผนจี้นี่ละเป็นคนกัดจี้ยอมรับผิดเด้อพี่น้องจี้ผิดเองขอโทษขออภัยมันเป็นคอนเทนต์ของเขาจี้เองเขาจี้ สั่งคอนเทนต์ให้ป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าจมว่าฮ่า อย่างนอนเถอะวะ เห็นป๊าป๊าจมว่าว่ามีคลิปวิดีโอลง ข้าวจี้ก็เลยจัดการให้เลยครับพี่แม่พี่น้องยกโทษให้ข้าวจี้ในเด้อครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฮอดห้าพัน sub ข้าวจี้สิได้ไปบึงกาฬหาปู่เจ้ากับย่าสวยไปเรียนรู้วิชาตัวเบากับอาเหนียวนะครับเฮ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อเดี๋ยวสิบ่ฮู้เด้ว่าเขาจี้ลอยไปหาปู่เจ้าย่าสวยได้นี่เฮ้ยอย่างนอนนะวะเฮ้ยแอร์มันทอตาได้ตอนนี้เขาจี้ก็สารภาพไปหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลิปเมื่อวานนะเฮ้ยเขาจี้เป็นคนเฮ็ดเองนี่ล่ะเฮ้ ยกโทษให้ข้าวจี่เด้อป๊าป๊าเด้อ ไปเลยเด้อครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บข้าวจี่จะนอนแล้วจ้ะให้มาทายหยังดอก ให้มื้ออื่นไปว่ายน้ำเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ